นะครับ ก็ เช็คตรวจสภาพนะครับ ความพร้อมนะครับ ว่าลูกปืนโซ่สเตอร์นะครับ ลมยางดีหรือไม่นะครับ เป็นจักรยานนะครับออกกำลังกาย ออกกำลังกายหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะ ถ้าเราปั่นก็ได้ออกกำลังกายนะครับถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยจอดอยู่เฉยๆ สู้ไปว่ายน้ำดีกว่านะครับเพราะน้ำยังไงเราต้องสัมผัสอยู่แล้วนะครับ แต่จักรยานถ้าจอดเฉยๆเนี่ย มันหมดโอกาสที่เราจะไปคลึงเคล้าทำให้ร่างกายเรา ยืดเส้นยืดสายไม่ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็เดี๋ยวเช็คครับเอามาปั่นดูบ้างนะ ซื้อมา เก่าแล้ว ก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ผมไม่มีแล้วครับเกียร์ใช้เกียร์ใช้เบรก เบรกอัตโนมัติครับ เบรกเองอะ ใช้เท้าเบรกนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อย ทำ คลิปต่อไปเป็นการปั่นแบบ เขาเรียกว่าปั่นแบบ คลาสสิกนะครับสวัสดี